เปิดครัวทุกคน วันนี้พบกับเมนู น้ำพริกกุ้งเสียบจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลย เจียวหอมก่อน จะใส่น้ำมันนะทุกคนนี่ลงไปที่ด้านล่างตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาหอมของเราเนี่ยลงไปทอดนี่ทอดจนมันสุกเป็นสีเหลืองทองกรอบหอม เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน คุณชายนะบอกพี่ใช้เป็นหอมแดงไทย เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเอามาทำน้ำพริกอะไรเงี้ยมันหอมดี ยังไม่จบเอาไปเข้าเครื่องสลัดน้ำมันก่อน เพื่อให้ได้หอมเจียวที่มีความเบาแล้วไม่แฉะไม่อมน้ำมัน หลังจากนั้นก็เจียวกระเทียมต่อทำเหมือนเจียวหอมเป๊ะ มาทำน้ำปรุงรสบ้าง อันนี้นะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลโตนดเมืองเพชรกะปิคลองโคน ผงปรุงรสเคี่ยวให้เหนียว เสร็จเรียบร้อยแล้ว สาดกุ้งของเราลงไปเลยนี่ อันนี้เป็นกุ้งเสียบทุกคน คุณชายนางบอกกุ้งเสียบนี่ต่างจากกุ้งแห้งนะ กุ้งเสียบคือกุ้งที่เขาเอาไปย่างจนสุกแห้งกรอบแล้วก็หอม แต่ถ้าเป็นกุ้งแห้งนะเขาจะเอาไปตากแดด เพราะฉะนั้นนะทุกคนน้ำพริกกุ้งเสียบเห็นกุ้งตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยแต่ว่าไม่เหนียวเคี้ยวง่ายกรอบอร่อยด้วย และที่เห็นอยู่ในกระทะนะเด็กใต้ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นกุ้งเสียบจากทะเลสาบสงขลาแหล่งทะเลสาบสามน้ำแหล่งเดียวในประเทศไทย เสร็จแล้วสาดหอมกับกระเทียมเจียวลงไป โอ้โห กุ้งเสียบมันก็หอม หอมเจียวก็หอม กระเทียมเจียวก็หอม โอ้โหนึกภาพมันจะหอมขนาดไหน และถ้าใครว่าน่ากินแล้วนะอย่าพึ่ง สาดพริกป่นศรีสะเกษลงไปอีกคลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูสีเห็นป่ะ มันจะออกส้มๆแดงๆ แล้วเวลากินนะ หอมกับกระเทียมเจียวมันจะกรอบๆพอเจอน้ำปรุงรสมีรสเปรี้ยว หวานเค็มเผ็ด พอกัดไปเจอกุ้ง หวานมันกรอบหอมอร่อย เอาทุกคนใครสนใจพิมพ์สนใจมาได้เลย รอบนี้พิเศษ คุณชายนางให้หมูฝอยนุ่มไปกินด้วยจ้า